สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนซับบอนวิทยาคมนะคะ
ครับผมชื่อนายอนุวัฒน์ อัสพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัจฉรา สิมมานะคะ ชื่อเล่นชื่ออัดค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอหุ่นยนต์นะคะ
PO-BOT XT นะครับ
ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือขั้นตอนการทำงานของหุ่นยนต์นะคะ โดยเราจะสั่งให้ หุ่นยนต์นะคะ เดินตรงไปข้างหน้าโดยระยะเวลาความเร็วนะคะจาก 100% เราก็ลดเหลือแค่ 50% นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 นะคะก็คือ คำสั่ง ให้หุ่นยนต์เดินตรงไปข้างหน้า เมื่อเจอสิ่งกีดขวางนะคะ ก็ให้เลี้ยวไปทางทิศอื่นค่ะ แล้วถ้าเลี้ยวไปทางทิศอื่นแล้วก็ให้หุ่นยนต์ทำงานตามปกติค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือการทำงานของหุ่นยนต์นะคะเปิดเครื่องได้เลยค่ะ ค่ะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ ดูวิธีการทำงานของหุ่นยนต์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ